ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ กลับมาพบกับดาด้าเช่นเคยนะคะ เว็บกับเว็บคาสิโนออนไลน์นะคะ เว็บนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ @448 นะคะ ZQPGV นะคะ หรือถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อย่างที่บอกค่ะ แอดไลน์มา แล้วก็เว็บไซต์ของเราเนี่ยจะเป็น th.ku1688.net นะคะ เว็บนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเล่นเสียหรือคุณจะเล่นได้นะคะ ตัวนี้เรามีค่าน้ำให้นะคะ เว็บอื่นไม่รู้ว่าจ่ายไหมอะแต่เว็บนี้ได้เล่นนะ ไม่ว่าเล่นเสียหรือว่าเล่นได้เขามีค่าน้ำให้นะคะ แล้วก็วันนี้มาพบกับด้าเนี่ยด้ามีเงินทุนอยู่ที่ 10,000 บาท วันนี้จะมาเล่น ไฮโลดูนะคะ วันนี้จะมาเล่นไฮโลนะ โอเค เราจะเล่นห้องนี้เนาะ น้องสาวสวยคนไทย น้องลิลลี่นะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลย
126 รีเช็ค126 นวล
126 9แต้มเล็ก
ออกต่ำเนาะ
เช็ค
หายเชงดีเลยนะคะ โอเค มาเปลี่ยนเป็นน้องสาวสวย น้องบีบีคนสวยนะคะ แม่ คนสวย
สวัสดีค่ะ มาพบกับบีบีนะคะ จะมาอยู่กับพี่ๆที่โต๊ะ10บวกเป็นเวลา1ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
โอเค ขอลงที่นี่ได้ไหมอ่ะ 500แล้วกันเนาะ
สวัสดีค่ะ你好 xin chào สวัสดีค่ะ
ที่สูงนะคะ
โปรดหยุดการเดิมพัน
สิ้นสุดการเดิมพัน
อย่างที่บอกค่ะ เว็บนี้นะคะ ฝากเร็วถอนไวได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาถามได้เลย
445 445
แต่ในการเล่นนะคะ เราก็ต้องเล่นแบบมีสติเนาะ
รีเช็ค
พูดถึง
445 445
ได้แล้วเลิกค่ะ
คำนวณ
445
จุดหนึ่งแยนะคะ
13 แต้มใหญ่
มาแล้วค่ะ กำไรที่ 500 บาทนะคะ
จุดหนึ่งแยค่ะ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
มาค่ะ ขอลงที่สูง 1,000 บาทเลยเนาะ เล่นได้กำไรก็เลิก
恭喜大家恭喜恭喜นะคะ
ถอนเอากำไรไปเก็บนะเก็บเก็บเก็บสะสมแล้วก็เอาเงินที่ได้ค่ะแล้วกลับมาเล่นอีก แล้วยุคเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ เราหาเงินอย่างนี้ไม่ได้แล้ววันหนึ่งเล่นได้กำไรวันละพันสองพันอย่างเงี้ย
สิ้นสุดการเดิมพันปั๊ม
มันก็โอเคแล้วเนาะพูดถึง
หมายเลขลูกเต๋า 256 256
256 256
รีเช็ค 256 256คำนวณ
256 13 แต้มใหญ่
เจ้ามือแยะค่ะเจ้ามือแยะนะคะ
มาค่ะกำไรอยู่ที่ 1,500แล้วค่ะ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
รอบนี้ได้ขอลงที่สูงนะคะ 1,500แล้วกันเนาะ มาค่ะ
โปรดหยุดการเดิมพัน
มาลงกันนะคะ
สิ้นสุดการเดิมพันปั๊ม หมายเลขลูกเต๋า
456
456 456
รีเช็ค 456456 นะคะ
รีเช็ค 456 456 คำนวณ
456 15 แต้มใหญ่
มี 5
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
กำไรอยู่ที่ 3,000 แล้ว วันนี้นะคะรอบแรกวันนี้ได้เล่นได้กำไร 3,000 เนาะโอเคเราเล่นได้แล้วเราเลิกเดี๋ยวยังไงอาจจะกลับวันนี้กลับมาพบกับดาวใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะคะถ้าไม่ติดอะไรเนาะ โอเคค่ะได้กำไรแล้วเลิกถ้าเกิดใครสนใจนะคะสามารถแอดไลน์นะคะเป็น LINE แอดนะคะ
หัวเจี้ยบีดีนะคะ
SI448 นะคะ ZQPGV นะคะสามารถสอบถามได้ สามารถแอด
โปรดหยุดการเดิมพัน
แล้วก็สอบถาม เข้ามาได้เลยนะคะ
สิ้นสุดการเดิมพันปั๊ม
โอเคนะคะวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปแล้วเนาะสวัสดีค่ะ
หมายเลขลูกเต๋า